ดำ ยัง ดำ เข้าบ้าน โอ้ยกำลังฟินแม่โอ้โหมีความสุข เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เร็วๆ อ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกนิดขออีกนิด เดี๋ยวเถอะมาเข้าบ้าน เร็วๆลูก โอ้ย มาเข้ามา เร็วๆ พอแล้ว ขอร้อง เร็วๆ เข้ามา เร็วๆ อย่าเลย ขอแวะอีกนิดนึงขอแวะอีกนิดนึง เร็วๆเร็วๆแม่จะปิดประตูแล้ว รำคาญเว้ยปิดประตูดีกว่า ไปเที่ยวกัน ดมฮอดรองเท้าโอ้ย <laughs>